ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับ ในหัวข้อนะครับ รูปแบบการประกาศใช้แท็ก PHP นะครับ ซึ่งการใช้ แท็ก PHP นะครับ หรือ PHP tag นั้นนะครับคล้ายคลึงกับ HTML tag นะครับ เพราะว่าเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายมากกว่าเช่นกันนะครับ สัญลักษณ์เหล่านี้นะครับเรียกว่า PHP tag นะครับ ที่ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทราบถึงนะครับการเริ่มต้นและก็การสิ้นสุดโปรแกรม PHP นะครับ หรือภาษา PHP ข้อความระหว่างแท็กนะครับจะได้รับการ แปลนะครับในฐานะ PHP นะครับ หรือข้อความภายนอกแท็กนะครับ เหล่านี้ได้รับการปฏิบัติเหมือนกับ HTML หรือ PHP tag นะครับ ซึ่งนะครับรูปแบบการเขียน หรือการประกาศใช้ ภาษา PHP สามารถ ประกาศได้ 4 รูปแบบด้วยกันนะครับ มาดูรูปแบบ แรกนะครับ ก็คือนะครับ รูปแบบนะครับ แท็กนะครับแบบมาตรฐานนะครับแท็ก PHP แบบมาตรฐาน ซึ่งแท็ก PHP แบบมาตรฐานนะครับ ก็ จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ 1 ก็คือเปิด นะครับในส่วนของ แท็ก PHP นะครับ แล้วก็ ภายในแท็ก PHP ก็คือจะมีคำสั่งที่จะเขียนนะครับ แล้วก็ปิดด้วยแท็ก PHP นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันนะครับว่า เราจะใช้งานยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็ จะ ไปสร้างโฟลเดอร์ก่อนครับ สร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ สร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ ของผมจะอยู่ที่ไดรฟ์ D นะครับ XAMPP นะครับ ที่เราจำลองไว้ในเครื่องนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่โฟลเดอร์ htdoc นะครับ เราก็สร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บงานเรานะครับ ในที่นี้นะครับผมจะสร้าง โฟลเดอร์เก็บงานชื่อว่านะครับ คุณหน่อยก็แล้วกันครับ คุณหน่อยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเมื่อเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะแนะนำครับให้เราไปเปิด โฟลเดอร์ของเรา นะครับ ขึ้นมาใช้งานนะครับ โดยที่เราก็ไปที่ D เหมือนเดิมครับ แล้วก็ โฟลเดอร์ XAMPP และโฟลเดอร์ htdoc นะครับ จากนั้นก็เลื่อนเคอร์เซอร์หา โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้ครูหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเริ่มนะครับเขียนโปรแกรมกันนะครับ การสร้างไฟล์ก็มีได้หลายรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับ อาจจะสร้าง new file ตรงนี้คลิกที่เมนู new file ก็ได้นะครับ หรือเราจะปิดตัวนี้ทิ้งนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือคลิกที่ รูปไอคอน บวกนี้นะครับ ซึ่งหมายความว่า new file เหมือนกันนะครับ คือสร้างไฟล์ใหม่ ตั้งชื่อว่านะครับ test php กันแล้วกันครับ test.php นะครับ ซึ่งเจ้าไฟล์ test เนี่ย .php ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ครูหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเริ่มเขียน ในส่วนของ ภาษา PHP นะครับ โดยการเปิดแท็ก PHP ก่อนนะครับ ในส่วนของ แท็ก PHP นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่ คำสั่งที่จะเขียนลงไปนะครับ ระหว่างแท็กเปิดกับแท็กปิดของ PHP นะครับ ซึ่งผมจะใช้คำสั่ง echo นะครับ echo ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการให้แสดงนะครับ อยู่ภายใต้เครื่องหมาย double quote นะครับ อันนี้ผมจะ ใส่ข้อความว่า test php นะครับ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดคำสั่งนี้ ก็จะปิดด้วย semicolon นะครับ เครื่องหมาย semicolon แล้วก็ ทำการปิดแท็ก php นะครับ เพื่อ จบการทำงาน ในคำสั่งนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะไป test ว่า โค้ดที่เราเขียนเนี่ย มันถูกต้องไหมนะครับ โดยการนะครับเข้าไปที่ Drive C นะครับ ผมจะต้องไปเปิด XAMPP นะครับ ให้มาทำงานก่อนนะครับ ในส่วนของ Apache นะครับ เราจะมาสตาร์ทก่อนนะครับ โดยคลิกที่ไอคอนที่ชื่อว่า XAMPP Control นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้น เราเช็คที่ Service ตรงนี้ครับ ตอนนี้เรายังไม่ใช้ฐานข้อมูลเราก็จะเปิดแค่ Apache นะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้เราคลิก Start ครับตรง Action เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ จากนั้นก็ปิด ในส่วนของ โปรแกรม XAMPP ลงไปนะครับ แล้วก็ปิดลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ อาจจะเป็น Microsoft Edge หรือว่า Google Chrome ก็ได้นะครับ พิมพ์นะครับ URL ที่ชื่อว่านะครับ localhost นะครับ ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ของเรานะครับ ชื่อว่าครูหน่อยนะครับ ที่เราสร้าง ไว้ ในได้ดีนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ถ้าถูกต้อง ก็จะได้การแสดงผลแบบหน้าต่างที่ทุกท่านกำลัง เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทดสอบว่าโปรแกรมหรือว่าโค้ดที่เราไฟล์ที่เราเขียนขึ้นสคริปต์ที่เราเขียนขึ้นรันได้ไหมถูกต้องไหม นะครับ ก็คลิกที่ไฟล์ test.php ได้เลยครับ ซึ่งนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็คือผลการ run script หรือว่าโค้ดที่เราเขียนเมื่อกี้ในส่วนของ แท็ก PHP แบบ มาตรฐานนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ การแสดงผล หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ